ในขณะนี้ทางกรมปศุสัตว์เองก็สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบนะครับ
สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนหากมีการทุจริตไม่ปล่อยไว้แน่คือคำยืนยันล่าสุดจากปากนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกำกับดูแลกรมปศุสัตว์หนึ่งในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการโคบาลชายแดนใต้ ที่เวลานี้เต็มไปด้วยสารพัดปัญหาและความไม่ชอบมาพากลทั้งแม่พันธุ์วัวผอมซูบไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในสัญญาและปัญหาโครงสร้างโรงเรือนไม่ตรงสเปคในหลายจุดรวมถึงปัญหาการไม่มีเอกสารแสดงข้อมูลวัวที่อาจนำมาสู่โรคระบาดวัวในประเทศไทยและกระทบกับโครงการในการที่จะส่งโคเนื้อออกต่างประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมและผลักดัน
การลักลอบดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้มาโดยอิสระครับมันต้องผ่านขบวนการ ต่างๆผ่านด่านศุลกากรผ่านด่านกักกันสัตว์ซึ่ง ทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับแม้กระทั่งฝ่ายความมั่นคงเองที่จะเข้ามาตามชายแดนเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการลักลอบเข้ามาโดยที่ปราศจากการตรวจโรคเนี่ยอันนี้ก็เป็นความผิดที่เราจะต้องไปจัดการคนของเราแน่นอนครับ
ท่ามกลางการเคลื่อนไหวตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลและการแก้ไขปรับปรุงคู่มือการดำเนินงานทั้งระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้สอดรับกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่คอลัมน์หมายเลข 7ยังได้รับข้อมูลจากเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวว่าในพื้นที่จังหวัดปัตตานียังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีกหลายแห่งที่เจอกับปัญหาวัวไม่ตรงปกขณะที่บางกลุ่มวิสาหกิจมีการไกล่เกลี่ยปัญหายอมรับสภาพวัวแลกกับการได้รับเงินชดเชยเยียวยา
ใช้การไม่ถึงวันสองวันนะเหล็กนี่หลุดหมดแล้วแจ้งแล้วว่าไม่ได้สเปค ให้มาซ่อมก็ไม่ซ่อมเพราะว่าจะเอาเงินอย่างเดียว เลยคนจ้างเด็กต่างหากนี่มาซ่อมนี่
ปศุสัตว์ก็คุยกับ ผู้ประกอบการคือเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ถึง ตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน
ข้อมูลที่ปรากฏเวลานี้น่าสนใจว่าเป็นการดำเนินการที่เป็นไปตามระเบียบวิธีปฏิบัติเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในสัญญาหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วมีการเพิกเฉยปล่อยปละละเลยจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่จะต้องขยายผลตรวจสอบต่อไป คอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ